สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับกับสัปดาห์ที่
สวัสดีค่ะ
สอง ของปีใหม่นี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่
อะไร
The Centro วัชรพลนะครับโครงการ
ค่ะ
ครับผม
ที่เรียกว่าเป็นโครงการใหม่ล่าสุดของ AP เลย
นี่ไปวิ่งเล่นมาหอบเลย
ใช่ครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับ
สวัสดีครับโอ
ผมรู้สึก้ว่าชีวิตกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ
ย
เป็นแม่คนแล้วค่ะ
ครับ ไม่ใช่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยในในกลางเมืองแบบนี้พี่ตุ้มพี่วุ้นครับมันไม่น่าจะมีแบบว่า
ครับ อืม
พื้นที่สีเขียว
พื้นที่สีเขียวได้กว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใช
ใช่
เราอยา
่
อืม
กจะไปวิ่งเล่นนะครับที่หน้าหนาวแล้วก็อยากจะเอาว่าวมาเล่นกันนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับเพื่อนๆมันมันน่า
แหม ย้อนวัยอีก
จินตนาการไปไกล
รักครับ
ครั้งหนึ่งเลย
มากเลย
แต่ชอบนะมัน
อยากเป็นเด็กอีก
อืม
ทำให้แบบ
ครั้ง
รู้สึกว่า <laughs> รู้สึกว่ากลับบ้านมาอะไรแบบนี้นะ
ครับ
ตอนเย็นๆก็จะแบบโอ้โหออกมาอยู่กับครอบครัวนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวทำให้รู้สึกอารมณ์ดีอยากกลับบ้าน
เธอ
ใช่
มากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
เห็นด้วยเลย
และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การตกแต่งของที่นี่มองไปข้างหลังนะคะสำหรับบ้านเป็นสไตล์ไหนคะพี่ตุ้ม
อืม อ่า เรียกว่าเป็นสไตล์ modern oriental นะครับ
ครับ
อืม
สไตล์นี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบรรยากาศของสวนนะครับอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของเส้นสายที่มันเป็น modern นะครับจะเห็นว่าเส้นเป็นลักษณะ
ครับ
geometric form หรือเรขาคณิตนั่นเองนะครับแต่ส่วนของบ้านล่ะครับเห็นหลังคาสีน้ำตาลเห็นระแนงนะครับเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีกลิ่นอายที่มันดูหรูหราแบบความอบอุ่นของอดีตด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ตรงนี้แหละคือความโก้หรูของ Oriental ครับ
ค่ะ
ใช่ครับสวยงามแบบนี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลามาคุยกับพี่ๆทั้งสองคนแล้วนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมครับ
ไม่ได้ว่าหยิ่งแต่ต้องรีบครับ
จะไปไหนครับน้องอีคิว
มีภารกิจครับผมต้องขอเวลารายการแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อ่าฮะไปไหนอ่ะ
ภารกิจระดับชาติเลยครับ
จะไปไหน
ไปซื้อข้าวมันไก่ครับ
โอ้โหวุ้นดูนี่เข้ากันมากเลยกำลังชื่นชมบรรยากาศดีๆเจ้านี่จะไปซื้อข้าวมันไก่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับที่นี่แน่นอนใช่ไหม
แต่พูดถึงหนูก็หิวนะพี่ให้ไปซื้อเถอะ
เอ่อ
อ่ะ
คือมันเกี่ยวข้องตรงที่มันใกล้มากครับจากโครงการเนี่ยไปประมาณสิบนาทีก็ถึงแต่ว่าผมต้องรีบไปเพราะว่าร้านเขานะครับเปิดเก้าโมงตอนนี้สิบโมงแล้วชั่วโมงเดียวคนเต็มร้านไปต้อง
ครับ
หรอ
รอคิวนะครับเหมือนซื้อ
โอ้โห
อ๋อ
ตอนนั้นคิสปี้ครีมเลยนะครับอ้าวต้องรีบไปก่อนนะครับที่
ไปเถอะบ๊ายบาย
ครับ
สำคัญคือคนขายเนี่ยสวยกว่าพี่วุฒิอีกไปดีกว่านี่ดูเนี่ย
ทั้งปี
ตลก
เขาสาวเลยดิ
ไปเลยไปเลยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน
ไปเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาหาร้านอร่อยๆทานกันต่อนะครับกับช่วงนี้ครับโชว์รูมไลฟ์นะครับผมใช้การเดินทางนะครับโดยใช้ จี พี เอส นำทางนะครับจาก The Centro นะครับวัชรพลมาที่นี่นะครับจากโครงการนะครับตรงมาเรื่อยๆครับผ่านห้าแยกนะครับตรงมาทางที่เราจะไปขึ้นทางด่วนนะครับไปเอกมัยรามอินทรานะฮะ เอาละครับหลังจากที่รอคิวสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานมากนะครับก็ได้เข้ามาในร้านแล้วก็สั่งมานะครับไก่สับนะครับพิเศษหนึ่งจานนะครับแล้วก็นี่ครับข้าวมันนะฮะแยกมา กับร้านข้าวมันไก่เจ๊อังนะครับอยู่ก่อนถึงนะครับเสถียรธรรมสถานนะครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะครับถึงหกโมงเย็นครับอยากจะทานก็ต้องรีบมาทานหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าขายหมดเร็วมากนะครับแล้วก็มาถึงเนี่ยต้องรอคิวอย่าโกรธกันนะครับเพราะว่าร้านขายดีนะครับ สำหรับใครที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้นะครับบริเวณสวนหลังบ้าน ริมระเบียงหรือห้องนอน ผมขอแนะนำสวนจตุจักรสองนะครับสำหรับการเดินทางเนี่ยง่ายมากเลยนะครับออกจากซอยวัชรพลนะครับมุ่งหน้าสู่ถนนรามอินทรานะครับแล้วเลี้ยวไปทางแฟชั่นไอแลนด์มีนบุรีเนี่ยแหละครับมุ่งหน้าสู่ถนนศรีหบุรานุกิจนะครับจะเจอกับตลาดนัดสวนจตุจักรสองอยู่ซ้ายมือครับที่นี่เนี่ยมีต้นไม้ไม่แพ้จตุจักรหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะครับต้นไม้ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่หรือว่ากระถางต้นไม้หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับสวนเนี่ยมีเยอะเลยนะครับรับรองว่าคนรักต้นไม้ต้องถูกใจแน่นอนครับ ใครที่กำลังมองหาสถานที่นะครับที่รวมเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เก๋ๆแหวกแนวไม่ซ้ำใครนะครับลองมาที่นี่เลยครับ เอส ซี จี ซี ดี ซี ครับดูการเดินทางนี้ก็ง่ายมากเลยนะออกจากซอยวัชรพลนะครับจากทางห้าแยกวัชรพลครับที่เราจะมุ่งหน้าไปรามอินทราแต่ว่าเราจะวิ่งไปทางถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปทางแยกลาดพร้าวนะครับ สำหรับเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่นะครับจะมีดีไซน์เฉพาะตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ หรือว่าจะเป็นงาน handmade นะครับก็มีให้เลือกกันอย่างจุใจเลยทีเดียวครับ เรียกว่าเป็นแหล่งศูนย์รวมไอเดียเก๋ๆที่ให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการมาแต่งบ้านแสนรักของเราไป